สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มาพบกับวิถีอีสานบ้านไผ่ by sakchai channel นะครับวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการดับไฟประเภท C นะครับจากการช็อตการลัดวงจรของเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีไฟฟ้าอยู่นะครับดูซิว่าวันนี้ผมจะใช้น้ำ ดับไฟประเภท C ได้ไหมนะครับพี่ๆติดตามได้เลยครับ เรามาติดตามไฟประเภท C นะครับมาดูว่าไฟประเภท C นะครับดูจากไหนนะครับกลมๆสีฟ้านี่คือประเภทของไฟใช่ไหมครับประเภทของไฟ C กลมๆสีฟ้าหรือรูปปลั๊กไฟก็แสดงว่านะครับเกิดการช็อตการลัดวงจรของเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับวันนี้ผมจำลองแผงวงจรนี้ครับนะครับแผงวงจรที่เกิดการช็อตการลัดวงจรของไฟฟ้านะครับทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ พี่ๆดูนะครับไฟฟ้ามีใช่ไหมครับทีนี้พี่ๆดูว่านะครับแผงวงจรเนี้ยนะครับจะเกิดการช็อตการลัดวงจรแล้วเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับสิ่งที่ผมนำมาให้พี่ๆได้สังเกตก็คือว่า อุปกรณ์ในการดับไฟ มีสองอย่างนะครับก็คือน้ำ นะครับน้ำนะครับน้ำน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยสองถังดับเพลิงฉะนั้นเป็นข้อคิดให้พี่ๆได้คิดว่านะครับอยู่บ้านเรามีน้ำแต่ว่าไฟที่เกิดขึ้นไฟที่เกิดขึ้นก็คือไฟประเภท C ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ทุกครั้งไฟจะต้องบอกเราก่อนเขาบอกยังไงรู้ไหมครับ นี่ครับควันครับมีควันขึ้นเต็มห้องเลยมีควันขึ้นเต็มบ้านเราเลยแสดงว่าไฟกำลังจะลุกไหม้ พี่ๆจะทำยังไงดี อย่าลืมนะครับมีไฟฟ้าใช่ไหมครับมีไฟฟ้านะครับ หนึ่งถ้าเราเห็นอยู่ที่บ้าน น้องๆหนูๆวิ่งไปบอกพ่อแม่อย่าเอาน้ำไปดับโดยเด็ดขาดพ่อแม่มาถึงเห็นน้ำครับหยิบน้ำมาได้เลยหนึ่งขวด ดับไฟ ไม่ได้นะครับน้ำกับไฟฟ้าเนี่ยนะครับไม่ถูกกันเลยนะครับเราจะเป็นอันตรายเราจะโดนไฟดูดจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการลุกไหม้นะครับเติมออกซิเจนเข้าไปองค์ประกอบสามอย่างของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ใช่ไหมครับ เชื้อเพลิงความร้อนออกซิเจนเชื้อเพลิงก็คือกระดาษ ความร้อนเกิดจากการช็อตการลัดวงจร ออกซิเจนมีอยู่แล้วสามองค์ประกอบครบ ผมจะเติมออกซิเจนเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการลุกไหม้เร็วขึ้นเติมลมเข้าไปครับเติมลมเข้าไป ลุกไหม้ครับไฟเริ่มลุกไหม้ครับทีนี้ เราจะไปดับไฟเราต้องดูประเภทของไฟประเภท C ก่อนหยิบถังขึ้นมาดึงสลักออกไป ปลดสายฉีดไปได้เลยครับ ดับไหมครับพี่น้อง ดับไหมครับ ไฟประเภท C มีนะครับในถังประเภทของไฟติดอยู่ดับอีกรอบหนึ่งครับ ดับไหมครับ ไม่ดับครับเอาอีกรอบหนึ่งครับฉีดอีกรอบหนึ่ง ทำไมไฟถึงไม่ดับล่ะครับ ก็เพราะว่า เรายังไม่ตัดสวิตช์เลยฉะนั้นเราต้องปลดสวิตช์ตัดสวิตช์ตัดกระแสไฟไปก่อน ลองฉีดอีกรอบหนึ่งว่าจะดับหรือไม่ดับลองดูครับ ไฟไม่ดับครับ ไฟไม่ดับ ไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับผมตัดกระแสไฟไปแล้วลุกไหม้เชื้อเพลิงธรรมดาเราไม่ต้องไปใช้ถังดับเพลิงแล้วครับเพราะว่าไม่มีกระแสไฟแล้ว ใช้น้ำดับได้เลยครับใช้น้ำน้ำเปล่าเนี่ยครับดับได้เลยนะครับฉะนั้น ดูไว้ครับ นี่ครับเอาให้หมดขวดไปเลยครับ ดับได้เลยเห็นไหมครับอ่า ไฟดับเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องๆนะครับได้รู้ก็คือว่านะครับเวลาเราจะดับไฟอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่โรงงานอยู่ที่บริษัทหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราสงสัยว่าจะมีไฟฟ้าเพิ่งไปใช้น้ำในการดับนะครับเราต้อง ตัดกระแสไฟเราต้องตัดไฟออกไปก่อนไม่มีไฟฟ้าโดยเด็ดขาดหลังจากนั้นอยู่ที่บ้านเรามีถังดับเพลิงหรือไม่มีก็แล้วแต่เราใช้น้ำดับได้เลยนะไฟประเภท C ก็คือไฟฟ้านะครับผมเปลี่ยนเป็นไฟประเภท A โดยการตัดสวิตช์ปลดสวิตช์ออกไปไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับ ก็เหลือแค่การลุกไหม้แค่กระดาษการลุกไหม้เชื้อเพลิงธรรมดาที่เป็นพวกกระดาษเศษผ้าเศษไม้เนี่ยเป็นไฟประเภท A เราใช้น้ำดับไฟได้นะครับฉะนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รู้ว่านะครับนี่คืออันตรายของการเกิดเหตุเพลิงไหม้การลัดวงจรของไฟฟ้านะครับไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับดูคลิปแล้วมีประโยชน์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับช่องวิถีอีสานบ้านไผ่ by sakchai channel นะครับเป็นกำลังจิตกำลังใจเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมขอบคุณครับ